ซิมปันสุขส่งความสุขได้ทุกวัน โครงการเปลี่ยนกิจวัตรให้เป็นกิจการ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน และก็กดไลค์กดแชร์ที่เพจ Facebook เพื่อรับเทคนิคการทำเงินออนไลน์ สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับก็จะมาสอนนะครับวิธีการเข้าระบบนะครับ เช็คองค์กรนะครับหรือเครือข่ายผู้ใช้ซิมปันสุขของเรานะครับ เหมือนเดิมครับ ก่อนอื่นเราก็ต้องเข้าระบบโดยการใส่เลขบัตรประชาชนนะครับ พร้อมกับรหัสผ่านก็ เบอร์ซิมปันสุขของเรานะครับใส่เข้าไปผมเนี่ยผมบันทึกไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ sign in ครับเข้าระบบ การเช็คองค์กรนะครับเมื่อเราเข้ามาหน้า dashboard ตรงนี้นะครับ ก็มีอยู่สองส่วนนะครับ องค์กรที่เราแนะนำ ส่วนตัวนะครับ โดยตรงกับเราเองนะครับ กับองค์กรทั้งหมด ภายใต้สายงานของเรา นะครับ ทีนี้ ที่เราแนะนำส่วนตัวเนี่ยมีทั้งคนที่ สมัครเข้ามาแล้วนะครับ แต่ ยังไม่ชำระเงินก็มี บางคนอาจบางคนอาจจะไม่พร้อมนะครับ หรือรอศึกษาข้อมูลนะครับ ยังไม่ชำระเงินนะครับ ก็สามารถที่จะสมัครเข้ามาได้โอเคนะครับ เรามาดูตรงนี้นะครับ สามขีด นะครับ แล้วก็ด้านซ้ายก็ คลิกที่หมายเลขเหมือนเดิมครับ หมายเลข dealer ของเรา นะเราต้องการเช็คองค์กรของผังไหน ก็คลิกที่หมายเลขโทรศัพท์นั้น กรณีที่เราสมัคร หลาย user เนาะนะครับมันผมเนี่ยมีสอง user นะครับอ่ะ ไปนะครับ user หลักนะครับเห็นไหม พอมาถึงหน้านี้นะครับ เพื่อนๆสังเกตดูไหมครับ ผังองค์กร dealer เห็นไหมฮะเราก็กดได้เลยครับ เห็นไหมเราก็จะเห็นผังองค์กรเลยครับ เลื่อนดูครับ เห็นไหมครับนี่นี่ของผมปรีดาครับนี่ก็คือ แนวกว้าง นะครับ แนวนอนเนี่ย จะเป็นคนที่เราแนะนำส่วนตัวทั้งนั้นเลยเห็นไหมครับ เพื่อนๆสังเกตดูนะฮะที่เป็นวงกลมสีแดงๆเนี่ยนี่คือจ่ายเงินเรียบร้อยแล้ว นะครับ เป็น basic เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่จะมีนะครับบางส่วนเห็นไหมครับ ที่วงกลมสีเทาๆนั่นหมายความว่า ยังไม่เป็น basic สมัครเข้ามาในผังของเรานี่แหละนะครับ แต่ยังไม่ จ่ายเงินนะครับ เราก็สามารถที่จะ ติดตาม follow up ได้เห็นไหมครับ เชิญเขามาเข้ากลุ่มให้ฟังเพิ่มเติมนะครับ แล้วต่อไปเราก็ติดตามให้เขาชำระเงินได้เห็นไหมครับ แล้วก็จะมีบางส่วน นะครับที่เห็นไหม มีลูกศร สีน้ำเงินนะครับ หัวเนี่ย ทิ่มลงล่างอย่างนี้ หมายความว่าอย่างไร ก็หมายความว่านะครับ สายงานสายงานนี้มีคน ภายใต้องค์กรแตกตัวออกไปแล้ว นะครับนะ สีแดงๆคือชั้นที่หนึ่ง นะครับ แต่ถ้ามีดอกศรแบบนี้ หมายความว่ามีชั้นที่สองชั้นที่สามเกิดขึ้นแล้วนะเราสามารถคลิกดูได้เลยครับ เห็นไหมครับเนี่ยเห็นไหม นะครับ ตรงนี้ด้านบนเนี่ยก็คือเป็นชั้นที่หนึ่งเรา ทั้งหมดแถวแนวขวางนี่ก็คือเป็นชั้นที่สอง เห็นไหมฮะแล้วมีดอกสอนอีกไหมเห็นไหมก็หมายความว่ามีชั้นที่สามเกิดขึ้นด้วยครับ เราคลิกเข้าไปดูได้เลยเห็นไหมครับ กลับไป ที่เราเหมือนเดิมเห็นไหมครับ นี่คือวิธีการ เช็คผังองค์กร นะทีนี้เราจะติดตามนะครับคนที่ยังไม่ชำระเงินติดตามอย่างไรนะครับแต่ติดตามได้เฉพาะส่วนตัวเรานะ แต่ละคนก็ติดตามส่วนตัวของตัวเองนะครับไปที่สามขีดเหมือนเดิมนะครับตรงนี้ครับ แล้วก็มาดูที่ลงทะเบียน dealer เห็นไหมครับ แล้วคลิกที่ประวัติครับ ระบบก็จะโชว์รายชื่อ พร้อมเบอร์โทรให้กับเราครับเบอร์โทรส่วนตัวเขาปัจจุบันของเขากับเบอร์ซิมปันสุขที่เขาได้ลงทะเบียนไว้เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นเราดูนะฮะ ด้านซ้ายเนี่ยที่เหมือนกับกลมวงวงกลมๆนะครับสีดำเหมือนแว่นอย่างเงี้ยนะครับเราคลิกเข้าไปเลย คนนี้ก็คือชำระเงินเรียบร้อยแล้วเห็นไหมครับ นะนะครับทีนี้ถ้าคนที่ยังไม่ชำระเงินเนี่ยนะครับมันก็จะ ขึ้นเป็นบาร์โค้ดให้แบบนี้เลยเราสามารถที่จะแคปบาร์โค้ดเนี่ยนะ ส่งไปให้เขาอีกทางไลน์ทาง Messenger ได้แล้วก็ติดตามเขาเพื่อให้เขาชำระเงินเห็นไหมครับสรุปแล้วเนี่ย นะฮะสมาชิกท่านใดที่ชำระแล้ว นะครับชำระเงินแล้วนะครับ มันก็จะขึ้นนะครับว่า ชำระเงิน เสร็จสมบูรณ์เห็นไหมครับนะแต่คนที่เป็นสีเทาๆอ่ะนะครับวงกลมสีเทายังไม่ชำระเงินเนี่ยนะครับมันก็จะขึ้นเป็นบาร์โค้ดเราก็ติดตามส่งบาร์โค้ดเนี่ย ให้กับเขาชำระเงินได้เลยนะครับติดตามทางไหนครับก็จะมีเบอร์โทรให้เห็นไหมครับเนี่ยอย่าเพิ่งโทรเบอร์โทรซิมปันสุขนะเพราะโทรไม่ได้เพราะเขายังไม่ได้ชำระเงินยังไม่ได้ลงทะเบียนซิมนะโทรเป็นเบอร์ส่วนตัวเขาไปได้เลยเห็นไหมครับ อ่านี่คือรายชื่อแล้วรายชื่อสมัครนี่มาจากไหนครับมาจากการที่เราแชร์ลิงก์ sale page ไป แล้วเขาสมัครเข้ามานั่นเองเห็นไหมครับเมื่อคลิปก่อนหน้านี้ที่ผมสอนว่าวิธีการเอาลิงก์ไปแชร์เห็นไหมครับเขาก็สมัครเข้ามา โอเคไหมครับ อย่างเช่นผมเนี่ยเห็นไหมตอนนี้ผมบันทึกอยู่ตอนนี้วันนี้วันที่สิบสาม นะครับวันนี้วันที่สิบสามเนี่ยก็มีคนสมัครเข้ามาหนึ่งคนเหมือนกันนะครับวันที่สิบสามเห็นไหมครับ มีสมัครเข้ามาทุกวันไหมสิบสองก็มีสิบก็มีเห็นไหมนี่คือส่วนตัวผมนะครับ เฉพาะส่วนตัว โอเคไหมครับ ส่วนการตลาดเนี่ยนะครับเราก็จะมีสอนนะครับ ในการทำการตลาดบน Facebook นะครับตลาดที่กว้างมากนะครับเพราะห้าสิบกว่าล้านคนต่อเดือนเนี่ยที่ใช้ Facebook เนี่ยต้องใช้อินเทอร์เน็ตกันทั้งนั้นเลย ต้องใช้โทรศัพท์กันทั้งนั้นเลยเนี่ยตลาดกว้างมากเลยอันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะสอนในห้อง training อีกทีนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ นี่คือการ เช็ค องค์กร ของเรานะครับทั้งติดตัวแล้วก็เครือข่ายของเรา โอเคนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาสอนนะครับวิธีการดู โบนัสดู รายได้ ครับแล้วก็พบกันในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน และก็กดไลค์กดแชร์ที่เพจ Facebook เพื่อรับเทคนิคการทำเงินออนไลน์